สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ Mitsubishi g-wagon เครื่องยนต์ 2.5 vn turbo เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ปี 2003 นะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทานะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทนะคะ ดาวน์ 30,000 บาทค่ะ ลายไม้รอบคันนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสภาพดีเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะ 2.5 vn turbo นะคะ two-tone ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาตั้งไม่แพง ลูกค้าท่านไหนถ้าจะซื้อเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ ราคามาต่อรองได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ เป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อนะคะ กว้างนั่งสบายแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi g-wagon เครื่องยนต์ 2.5 vn turbo เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ปี 2003 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ